เงาปีศาจบนหลังคาตำนานแมวดำแห่ง ayutthaya ในยุคสมัยที่ ayutthaya ยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งความรุ่งโรจน์ มีหมู่บ้านเล็กๆ แอบซ่อนตัวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขทำไร่นาเลี้ยงสัตว์ และเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองหมู่บ้าน แต่ความสงบสุขนั้นก็ถูกรบกวนด้วยความเชื่อที่ฝังรากลึกนั่นคือ ตำนานแมวดำปีนหลังคาก่อน จะมีคนตายแมวดำตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดา แต่เป็นสัตว์เทพที่มาเตือนภัย หรือเป็นภูตผีปีศาจที่นำความตายมาสู่หมู่บ้านกันแน่ ไม่มีใครรู้ได้ คืนหนึ่งที่มืดมิดและเงียบสงัด ชาวบ้านชื่อตาแก่ช่วง ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงแปลกประหลาดบนหลังคา เมื่อมองขึ้นไปก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นแมวดำตัวใหญ่สง่ากำลังเดินเวียนอยู่บนหลังคาบ้าน ตาแก่ช่วงใจหายวาบ เพราะรู้ดีว่าการปรากฏตัวของแมวดำหมายถึงลางร้าย เขาพยายามไล่แมวแต่แมวดำกลับจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีเหลืองอำพัน ก่อนจะกระโดดหายไปในความมืด ตาแก่ช่วงนอนไม่หลับทั้งคืนด้วยความกังวล รุ่งเช้าวันต่อมาข่าวร้ายก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านยายมา ภรรยาของตาแก่ช่วงเสียชีวิตอย่างสงบในขณะนอนหลับ ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าแมวดำคือผู้ส่งสารแห่งความตาย และการปรากฏตัวของมันบนหลังคาบ้านแก่ช่วงคือลางบอกเหตุ ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและพยายามหาทางป้องตนเองจากแมวดำ บ้างก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ บ้างก็หาเครื่องรางของขลังมาป้องกันตัว เหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่มีแมวดำปรากฏตัวบนหลังคาบ้านใคร คนในบ้านนั้นก็จะต้องเสียชีวิตภายในไม่กี่วัน ชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ต่างสงสัยว่าใครเป็นต้นเหตุให้แมวดำมาเยือน บ้างก็กล่าวโทษคนที่ทำผิดผีบ้างก็กล่าวโทษคนที่ทำบาปกรรมไว้ ชาวบ้านแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าแมวดำเป็นภูตผีปีศาจที่ต้องกำจัด อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าแมวดำเป็นสัตว์เทพที่มาเตือนภัย หมออาธรรมประจำหมู่บ้านชื่อพ่อหมอคงได้รับการร้องขอให้มาช่วยแก้ไขสถานการณ์ พ่อหมอคงเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าและเป็นที่เคารพของชาวบ้าน เขาได้ทำพิธีตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของการปรากฏตัวของแมวดำ และพบว่ามีวิญญาณร้ายแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้าน วิญญาณร้ายตนนี้ต้องการที่จะดูดกลืนพลังชีวิตของชาวบ้าน และแมวดำเป็นเพียงเครื่องมือที่วิญญาณร้ายใช้ในการเข้าใกล้เหยื่อ พ่อหมอคงตัดสินใจที่จะต่อสู้กับวิญญาณร้าย เพื่อปกป้องชาวบ้านจากอันตราย เขาได้รวบรวมเครื่องรางของขลัง และทำพิธีปลุกเสกคาถาอาคม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับวิญญาณร้าย เขาขอความร่วมมือจากชาวบ้านให้ร่วมกันสวดมนต์ภาวนาและรักษาศีลเพื่อเสริมสร้างพลังให้แก่พิธี ในคืนพระจันทร์เต็มดวงพ่อหมอคงได้ทำพิธีครั้งใหญ่ที่กลางหมู่บ้าน เขาได้วาดวงกลมอาคมและวางเครื่องรางของขลังไว้รอบๆ จากนั้นก็เริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงอันดังกึกก้องท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม และมีลมพายุพัดกระหน่ำ แสงสีฟ้าและสีแดงสลับกันปรากฏขึ้นในอากาศ แสดงถึงพลังอำนาจที่กำลังปะทะกัน วิญญาณร้ายปรากฏตัวในรูปของเงาดำขนาดใหญ่ มันพยายามที่จะทำลายวงกลมอาคม แต่พ่อหมอคงใช้คาถาอาคมต้านทานไว้ได้ ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันด้วยพลังอำนาจที่มองไม่เห็น ชาวบ้านต่างพากันสวดมนต์ภาวนาอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหมอคง ในขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด แมวดำก็ปรากฏตัวขึ้นบนหลังคาบ้านหลังหนึ่ง มันจ้องมองไปยังพ่อหมอคงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่ดูเหมือนเป็นเครื่องมือของวิญญาณร้าย ตอนนี้กลับดูเหมือนว่ามันกำลังช่วยเหลือพ่อหมอคงอยู่ แมวดำกระโดดลงมาจากหลังคาและพุ่งเข้าใส่เงาดำ วิญญาณร้ายตกใจและพยายามที่จะกำจัดแมวดำ แต่แมวดำหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว มันกัดกินพลังงานของวิญญาณร้ายทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งวิญญาณร้ายอ่อนแอแรง เมื่อวิญญาณร้ายอ่อนแอ พ่อหมอคงก็ใช้โอกาสนี้ร่ายคาถาอาคมขั้นสูงสุด เขาส่งพลังทั้งหมดที่มีไปยังวิญญาณร้าย ทำให้วิญญาณร้ายสลายหายไปในที่สุดความมืดมิดหายไป ท้องฟ้ากลับมาสว่างสดใสและลมพายุก็สงบลง ชาวบ้านต่างพากันยินดีปรีดาที่หมู่บ้านของตนปลอดภัย พวกเขาขอบคุณพ่อหมอคงที่ช่วยปกป้องพวกเขาจากอันตราย และขอบคุณแมวดำที่ช่วยกำจัดวิญญาณร้ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็มองแมวดำด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่หวาดกลัว ตอนนี้กลับรู้สึกเคารพและศรัทธา แมวดำยังคงปรากฏตัวบนหลังคาบ้านเรือน แต่ไม่ได้นำความตายมาอีกต่อไป แต่มันกลับมาเพื่อเตือนภัย และปกคุ้มครองชาวบ้านจากอันตรายต่างๆ ชาวบ้านเชื่อว่าแมวดำคือผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้าน และให้ความเคารพมันในฐานะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ตำนานแมวดำปีนหลังคาแห่ง ayutthaya กลายเป็นเรื่องเล่าขานที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนระลึกถึงความเชื่อความกลัว และความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ที่อยู่เหนือธรรมชาติ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการปกป้องคุ้มครอง และถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแสนนาน เรื่องราวของแมวดำแห่ง ayutthaya ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน เป็นนิทานที่สอนให้รู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ได้เป็นอย่างที่ตาเห็นเสมอไป และบางครั้งสิ่งที่เรามองข้าม อาจเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ในยามยากลำบาก